Channel นายทาลอตพยากรณ์ by ครูเอ ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel นายทาลอตพยากรณ์ by ครูเอค่ะ การทำนายดวงให้กับชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภในไตรมาสที่สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครอบคลุมการทำนายเดือนเมษายนพฤษภามิถุนาหกห้าค่ะ โดยครูเอปัทมพรนักพยากรณ์อ่านไพ่ทาโร่การทำนายนี้เป็นการทำนายแบบโดยรวมค่ะ ไม่เฉพาะเจาะจงว่าเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการชมนะคะ ชมเพื่อเป็นแกนไลน์เป็นแนวทางค่ะ ขอเป็นตัวแทนของชาวพฤษภและลัคนาพฤษภรายละเอียดของลัคนาและวันที่ในแต่ละเดือนในแต่ละราศีอยู่ที่ description ใต้คลิปนี้นะคะ เลื่อนลงมาดูกันค่ะ ขอไพ่ทำนายดวงของชาวพฤษภในไตรมาสที่สอง เดือนเมษายนพฤษภามิถุนาหกห้า ผ่านหน้าไพ่เบื้องบนอยากบอกอะไรอยากสื่ออะไรผ่านหน้าไพ่ ให้ ดิฉันได้อ่านให้กับชาวพฤษภได้รู้นะคะในคำทำนายค่ะ Ten of Wands Nine of Wands The Tower The Magician The Hermit Eight of Cups Six of Wands Queen of Pentacles Lovers Page of Cups ดวงชาวพฤษภนะคะ เป็นคนที่รับภาระหนักแบกรับภาระนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงานที่หนักหรือภาระรับผิดชอบในเรื่องของครอบครัวนะคะ อาจจะต้องเป็นคนที่เป็นหัวหน้าครอบครัวนะคะ ที่จะต้องดูแล สารทุกข์สุขดิบนะคะ ค่าใช้จ่ายหลายๆอย่างเลยค่ะนะคะ คุณค่อนข้างที่จะเหนื่อยแล้วก็ค่อนข้างที่จะแบกรับภาระหลายๆอย่างนะคะ ให้ระมัดระวังว่าจะมีในเรื่องของการที่มีคนมาเอารัดเอาเปรียบนะคะ หรือว่าคุณรู้สึกเหนื่อยและเบื่อหน่ายกับการงาน อยากเปลี่ยนงาน อยากเปลี่ยนสายอาชีพนะคะ หรือว่าอยากเปลี่ยนธุรกิจ เพราะรู้สึกว่ามัน ไม่คุ้มกับค่าเหนื่อยนะคะ ให้ระมัดระวังว่าคุณจะมีเรื่องของการทะเลาะนะคะ การแตกร้าวนะคะทำให้ เกิดความขัดแย้ง รวมถึงเรื่องของการที่จะมีอุบัติเหตุด้วยนะคะ ดวงมีเคราะห์ไปสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาด้วยนะคะ The Magician เกิดขึ้นมาในตำแหน่งที่สี่ บ่งบอกว่าคุณจะเป็นคนที่มีเซนส์มีสัญชาตญาณที่ดีมากๆเลยค่ะนะคะคุณจะมีลางสังหรณ์ลางสังหรณ์ของคุณอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักก็ได้นะโดยเฉพาะผู้หญิงนะคะถ้าเป็นเรื่องของความรักลางสังหรณ์ของผู้หญิงเนี่ยนะคะสัญชาตญาณของผู้หญิงเนี่ยค่อนข้างที่จะ แม่นยำนะคะลางสังหรณ์แรงสัญชาตญาณแรงนะคะถ้าจะตัดสินใจอะไรเกี่ยวข้องกับปัญหาก็ให้เชื่อในลางสังหรณ์ของตัวเองหรือสัญชาตญาณของตัวเองนะคะคุณมีเกณฑ์ว่าถ้าคุณเปลี่ยนงานอาจจะได้งานที่ไม่ตรงกับสายที่เรียนมาหรือว่าเปลี่ยนแปลงงานไปเลยไม่เหมือนงานเก่านะคะจะต้องไปเรียนรู้ใหม่หรือได้เพิ่มพูนนะคะความรู้และประสบการณ์ใหม่ทำให้คุณนั้นเก่งขึ้นค่ะ สิ่งที่ต้องระมัดระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือระวังจะเกิดปัญหาหรือความขัดแย้งกับ คนที่อายุเยอะกว่าคนแก่คนเฒ่าคนแก่หรือคนที่มีภูมิความรู้เฉลียวฉลาดมากกว่านะคะถ้าเป็นเด็กนักเรียนอาจจะขัดแย้งกับครูบาอาจารย์นะคะหรือถ้า เกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่แล้วเนี่ยนะคะอาจจะเป็นความขัดแย้งกับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่นะคะก็เป็นไปได้นะคะก็ระมัดระวังนะคะว่าจะมีปัญหาหรือความขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่ก็แล้วกันค่ะ มีเรื่องของการที่จะเกิดการบาดหมางนะคะออกจากบ้านทะเลาะกันแยกกันนะคะผิดใจกันกับคู่ครองคนรักหรือคนในครอบครัวได้นะคะให้ระมัดระวังมากๆเลยเนาะสำหรับชาวพฤษภนะคะเรื่องดีๆกันบ้างค่ะคุณจะมีเงินมีทองนะคะเงินทองจะเข้าบ้านเงินทองจะเข้ามือหรือคุณอาจจะขายบ้านได้คุณประกาศขายบ้านมานานละ เงินทองเข้าบ้านค่ะนะคะมีเกณฑ์ว่าถ้าประกาศขายบ้านประกาศขายที่มีเกณฑ์ว่าจะมีคนมาติดต่อมีคนสนใจนะคะมีการพูดคุยกันหรืออาจจะขายได้นะคะเงินทองเข้าบ้านเงินทองเข้ามือธุรกิจการงานมีเกณฑ์ว่าจะได้จับเงินแสนได้จับเงินล้านนะคะ สำหรับดวงเรื่องของการงานนะคะความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นค่ะมีเกณฑ์ว่าความ วิริยะอุตสาหะของคุณจะถึงเวลาที่จะได้รับการ ตอบรับนะคะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้เกิดความสำเร็จในผลงานที่ทำค่ะที่อาศัยความภาคเพียรวิริยะอุตสาหะนั่นเองนะคะกรุงโรมไม่ได้สร้างเพียงวันเดียวนะคะดังนั้นการที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของธุรกิจการงานหรือการเรียนนั้นก็ต้องอาศัยเวลาแล้วก็ความขยันหมั่นเพียรความภาคเพียรนะคะที่จะสั่งสมประสบการณ์จนเก่งกล้าสามารถนะคะทำงานจนบรรลุถึงผลลัพธ์แห่งความสำเร็จได้เฉลิมฉลองนะคะเงินทองก็จะหลั่งไหลมาจากในเรื่องของการงานธุรกิจที่ ทำมาด้วยความภาคเพียรค่ะดวงความรักมีเกณฑ์ว่าจะได้พบรักสำหรับคนโสดนะคะแต่การพบรักครั้งนี้คุณอาจจะได้พบรักกับคนที่มีภูมิความรู้ที่ดีเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะคะเป็นครูบาอาจารย์ได้หรือว่าเป็นคนที่จะเป็นผู้นำในเรื่องของความคิดนะคะสามารถที่จะแนะนำคุณได้นะคะไกด์คุณได้นั่นเองนะคะแล้วก็เป็นไปได้นะว่า คุณอาจจะได้พบรักกับศิลปินนะคะคนที่มีความคิดสร้างสรรค์นะคะมีเป็นคนที่มีจินตนาการนะคะคบกันไปแล้วก็อาจจะนำพาความสุขนะคะมาให้นะคะเป็นอะไรที่อาจจะแตกต่างจากตัวคุณก็ได้นะคะ ในเรื่องของบุตรหลานบริวารมีความน่ารักนะคะมีจินตนาการแล้วก็อาจจะสนใจในเรื่องของศิลปะสนใจในเรื่องของความสวยความงามนะคะแล้วก็อาจจะได้รับข่าวดีนะคะกับบุตรหลานบริวารเกี่ยวกับเรื่องของบุตรหลานบริวารได้รับข่าวดีเช่น บุตรหลานบริวารนะคะแต่งงานประสบความสำเร็จเรียนจบนะคะหรือว่าเป็นข่าวดีในด้านอื่นๆค่ะ เอาเป็นว่าดวงของชาวพฤษภนะคะในไตรมาสที่สองน่ะ เรื่องของการงานต้องอาศัยความอดทนนะคะฝ่าฟันไปแล้วคุณจะประสบความสำเร็จได้เงินได้ทองเรื่องของการเงินนะคะเงินทองเข้าบ้านเงินทองเข้ามือค่ะอันนี้ไอสรุปให้อีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็เรื่องของความรักมีเกณฑ์ว่าจะมีความสุขสมหวังนะคะแต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือระวังอุบัติเหตุระวังความขัดแย้งระวังปัญหาที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของความขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะคะเอาละค่ะต่อไปเราจะมาขอให้ไพ่ได้ทำนายนะคะเจาะลึกเป็นเรื่องๆค่ะนะคะสำหรับแรกนี้ก็จะขอให้ไพ่เจาะลึกในเรื่องของการงานการเงินแล้วก็ความรักค่ะ สำหรับชาวพฤษภในไตรมาสที่สองดวงการงานการเงินความรักไพ่จะทำนายหรืออยากจะบอกอะไรว่าดวงชะตาของชาวพฤษภจะเป็นอย่างไรบ้าง The High Hierophant Seven of Cups Page of Cups Seven of Swords Queen of Pentacles The Star The Sun The Moon Two of Wands Nine of Swords Ten of Cups Eight of Pentacles สำหรับการงานนะคะการงานถ้าเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการสอนการให้ความรู้หรือว่าการเป็นผู้เยียวยานะคะคุณหมอพยาบาลนะคะแพทย์แผนไทยแผนโบราณนะคะได้หมดเลยรวมถึงการที่จะเป็นผู้นำทำจิตวิญญาณนะคะจะประสบความสำเร็จรุ่งเรืองก้าวหน้าค่ะนะคะ การงานจะได้ในสิ่งที่ปรารถนานะคะคุณปรารถนาความสำเร็จในเรื่องของการงานจะสำเร็จคุณปรารถนาข่าวดีที่จะได้รับเกี่ยวกับการงานนะคะไม่ว่าจะสมัครงานไว้แล้วถูกคัดเลือกนะคะไปสอบบรรจุสอบสัมภาษณ์อะไรมีเกณฑ์ว่าจะสมหวังได้รับข่าวดีกับการงานนะคะแต่ระวังอยู่เรื่องเดียวก็คือระวังความขัดแย้งกับคนรอบข้างกับเจ้านายนะคะกับผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะคะแล้วก็อย่าทำอะไรเป็นการแหกกฎนะคะอยู่ในระเบียบวินัยข้อตกลงนะคะต่อไปในเรื่องของการเงินโชคดีมากๆค่ะดวงการเงินนะคะได้ไพ่ดีๆเนี่ยด้วยกันน่ะสามใบนะคะคือไพ่การเงินไพ่ The Star ความมั่งคั่งแล้วก็ไพ่ The Sun นะคะความสำเร็จดังนั้นการเงินดีมากๆนะคะรวยแน่นอนนะคะชาวพฤษภนะคะมีเกณฑ์ว่าหลายๆคนอาจจะประสบความสำเร็จนะคะได้เงินได้ทองจากธุรกิจการงานที่ทำจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงจากผู้อุปถัมภ์ค้ำชูนะคะ แต่ระวังนิดเดียวคือคุณอาจจะมีเรื่องไม่สบายใจหรือวิตกกังวลหรือถูกนินทาเสียเสียหายหายเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองได้ด้วยนะคะดังนั้นทำอะไรให้มันชัดเจนนะคะอย่าให้ใครมากล่าวหาหรือว่าว่าเราลับหลังได้เกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองค่ะ ต่อไปเรื่องของความรักนะคะมีเกณฑ์ว่าจะมีการแต่งงานเกิดขึ้นนะนะคะใครที่คบหาดูใจกันมานานแล้วถึงเวลาที่อาจจะได้เวลาลั่นระฆังวิวาห์นะคะเวดดิ้งเกิดขึ้นมาแล้วนะคะมีเกณฑ์ว่าจะได้แต่งงานหรือคนที่มีคู่ครองคนรักแล้วนะคะเอ่อครอบครัวจะ มีความสุขนะคะจะเป็นครอบครัวที่ช่วยกันนะคะทำมาหากินช่วยกันช่วยกันที่จะดูแลซึ่งกันและกันนะคะมีความสมัครสมานสามัคคีกันในครอบครัวนะคะ แต่ว่าก็จะมีเรื่องให้ต้องระมัดระวังก็คืออาจจะมีเรื่องวุ่นวายเรื่องปวดหูปวดหัวนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารกันไม่รู้เรื่องภายในครอบครัวบ้างความขัดแย้งกับบุตรหลานบริวารบ้างนะคะหรืออาจจะมีปัญหาบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณ คิดไม่ตก นอนไม่หลับนะคะเกี่ยวกับเรื่องภายในครอบครัวก็เป็นไปได้นะคะแต่โดยรวมแล้วถือได้ว่าดวงความรักดวงครอบครัวดีพบความสำเร็จมีความสุขมีความโรแมนติกแล้วก็มีความสมัครสมานสามัคคีกันนะคะภายในครอบครัวค่ะต่อไปค่ะเราจะมาที่ดวงโชคลาภสุขภาพและการเดินทาง ขอไพ่ทาโร่ได้ทำนายนะคะว่าดวงของชาวพฤษภในไตรมาสที่สองนะคะดวงโชคลาภสุขภาพและการเดินทางจะเป็นอย่างไรบ้าง Four of Cups King of Cups Six of Cups The Magician Wheel of Fortune Nine of Pentacles King of Pentacles Ten of Pentacles Four of Pentacles Temperance Nine of uh, King of Wands King of Swords Seven of Wands โชคลาภโชคลาภของชาวพฤษภนะคะมีเกณฑ์ว่าจะได้โชคจากผู้ชาย หรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่ดูดีดูมีสง่าราศีนะคะหน้าตาดีบุคลิกภาพดีหรือเป็นคนที่จิตใจดีนะคะอาจจะได้ลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายนะคะหรือโชคลาภของคุณนะคะมีเกณฑ์ว่าจะได้มาจากความสามารถของตัวเองนะคะการที่คุณเป็นคนเก่งเป็นคนฉลาดมีทาเลนต์มีความสามารถทำให้คุณนั้นได้รับเลือกนะคะได้โชคได้ลาภได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูเกิดความสะดวกสบายความก้าวหน้าขึ้นมาในเรื่องของโชคลาภนะคะก็อย่าลืมว่าถ้ามีโชคมีลาภนะคะได้รับการสนับสนุนได้เงินได้ทองนะคะหรือว่ามีสิ่งดีๆอะไรเข้ามาอย่าลืมที่จะแบ่งปันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ช่วยเหลือบุตรหลานบริวารคนอื่นๆด้วยนะคะเป็นการที่จะใช้โชคต่อโชคใช้เงินต่อเงินนั่นเองนะคะต่อไปค่ะ สุขภาพสุขภาพหาสบายหายห่วงนะคะไม่มีไพ่อุบัติเหตุไม่มีไพ่เลือดตกยางออกไม่มีของคุณจะเป็นประเภทแบบทั้ง wealthy และ healthy นะคะสุขภาพของคุณจะแข็งแรงมากทำให้คุณนั้นมีเวลานะคะแล้วก็ได้ทุ่มเทในการทำมาหากินหาเงินได้อย่างเต็มที่สุขภาพของคุณแข็งแรงจนคุณสามารถที่จะหาเงินได้เยอะๆนั่นเองนะคะเรื่องของสุขภาพถ้าใครเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่จะรักษาหายล้มหมอนนอนเสื่อขึ้นล้มหมอนนอนเสื่ออยู่นะคะก่อนหน้านี้นะจะดีขึ้นอาการจะดีขึ้นนะคะใครที่สุขภาพแย่ๆที่ผ่านมาอาการจะดีขึ้นหรืออาจจะได้ไปรักษาแต่ก็มีการเสียเงินเสียทองนะจ่ายเงินจ่ายทองเพื่อการรักษาเยียวยาสุขภาพให้กลับมาแข็งแรงดีได้ดังเดิมนะคะส่วนเรื่องของการเดินทางมีเกณฑ์ค่ะมีเกณฑ์โยกย้ายไปไปมามานะคะเดินทางการเดินทางอาจจะมีขลุกขลักบ้างมีปัญหาบ้างทำให้เสียอารมณ์ทำให้หงุดหงิดบ้างนะคะแต่ก็จะแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะเดินทางไปถึงจุดหมายได้อย่างปลอดภัยนะคะไปติดต่อธุระการงานอะไรก็มีเกณฑ์ว่าจะประสบความสำเร็จราบรื่นเป็นอย่างดีค่ะแต่ก็อย่าประมาทในการเดินทางนะคะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะ การทำนายให้กับชาวพฤษภและลัคนาราศีพฤษภโดยครูเอปัทมพรนักพยากรณ์อ่านไพ่ทาโร่ก็คงจะต้องจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะคะ ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะคะ วันนี้ลากันไปก่อนค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
ฝากกดติดตามให้กำลังใจ Channel นาย Tarot พยากรณ์ by ครูเอด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้มีกำลังใจจัดทำคอนเทนต์คลิปดีๆ มาฝากทุกคนกันอีกในทุกๆวันค่ะ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน หรือจะคอมเมนต์มาให้กำลังใจกันหรือมาแชร์ประสบการณ์กัน ก็จะขอบพระคุณมากๆค่ะ